มา สวัสดีครับมากินมื้อเที่ยงกัน Work from home นะช่วงนี้ วันนี้ก็ได้ ข้าวกล่อง สั่งข้าวกล่อง ผัดกะเพรา หมูทอดไข่ดาวเจ้านี้อร่อยเจ้านี้อร่อย เป็นเจ้าที่มีลูกค้าทานเยอะมากอาหารตามสั่งช่วงเที่ยงๆเนี่ย <coughs> ถ้าไปไม่ทันเนี่ย ต้องรอคิว ยาวนะครับแต่ช่วงนี้ยังว่า ก็จะมี เป็นการสั่งกลับไปทานที่บ้านนะครับทานที่บ้าน รสชาติเนี่ยใช้ได้เลยร้านนี้นะ ฝากท้องประจำฝากท้องประจำจะอยู่ตรงโพแก้วนะโพแก้ว ซอยโพแก้ว ตรงข้ามกับสนามฟุตบอลนะครับสนามฟุตบอลนะ ยังไงน่าทานไหมครับน่าทานไหม วันนี้ก็จะทาน กับผัก ที่พ่อส่งมาให้นั่นแหละ มีมะเขือมี แตงกวา แล้วได้สตอด้วยสตอ จาก น้องบอลเล็กเราบอลเล็กแล้วก็น้องเชอรี่นะครับเอามาฝากมันก่อน เดี๋ยวจะได้มาทานกับข้าวเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น ซื้ออันนี้มาด้วย สั่ง ปลาหมึก ทอดกรอบปลาหมึกทอด เห็นมันน่าทานดี บางทีเราทานแต่อาหารเดิมๆเนาะบางทีมันก็เบื่อเหมือนกัน มันก็เบื่อเหมือนกัน <laughs> ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ วันนี้มันค่อมไปจนถึงจะถึงบ่ายสองแล้วปรากฏว่าทำงานแล้วมัน เพลินไปนิดหนึ่งลืมดูเวลา เลย ทำให้ ทานข้าวช้า วันนี้นะ มาดูกันนะ ปลาหมึกนะครับปลาหมึกนะปลาหมึกเนาะ บางทีเช้าๆบางที ก็ไม่ค่อยได้ทานนะช่วงเช้าบางทีช่วงเช้าก็จะทานพวก กาแฟ ขนมปัง นะครับ บางวันนึกอยากจะทานอันนี้ก็จะทานเป็นพวกสลัดบ้างสลัดแล้วก็ เป็นเมนูพวก อะไรอะ ปูอัดวาซาบิอะไรประมาณนั้นเนาะ บางวันก็ กาแฟกับไข่ลวกสองฟองนะไข่ลวกบ้างไข่ต้มบ้างแล้วแต่วันเนาะ วันไหน ลืมเวลาก็ได้กินไข่ต้ม วันไหนที่จับเวลาได้โอเคก็จะได้กินไข่ลวก <laughs> ก็แล้วแต่วันแล้วแต่ละวันเนาะไม่เหมือนกันเนาะ ในเมนูก็จะประมาณนี้ มื้อเที่ยงเนาะเดี๋ยวมาทานกันเดี๋ยวดูนี่รสชาติเป็นยังไง ร้านนี้รสชาติเขาไม่ผิดหวังอยู่แล้ว ใช้ได้เลยแหละ กะเพรา ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบทานอาหารรสจืดนะ ชอบกินแบบ ไม่กะเพราก็ต้องมีน้ำพริกอ่ะ มันไม่มีรู้สึกมัน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็ทานได้นะถ้าไปบางที่บางร้านดูเพื่อนๆสั่งข้าวผัดมาอะไรมาเนี่ยก็ทานได้แต่ถามถ้าให้เลือกรสที่มันมีรสชาติหน่อย อาจจะมีน้ำพริกมีผัดกะเพรามีอะไรพวกเนี้ยจะชอบไปแบบ รสชาติที่ ค่อนข้างที่จะเข้มข้นหน่อย แต่ถ้ามันไม่มีอะไรก็ทานได้ เป็นเรื่องปกติ กินก็ไม่ค่อยยากหรอก สำคัญคือ เราไปทำงานเนาะ ทนายความบางทีเรา เลือกไม่ได้ บางพื้นที่ลูกความ พาไปทานอะไรเงี้ย เราก็ต้องทานให้ได้ ปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่ให้ได้กินง่ายๆเนาะกินง่ายๆ แต่ถ้ามื้อไหนที่เราพอจะมีเวลาที่จะเลือกทานได้แล้วก็ ค่อย เลือก ทานในสิ่งที่เราอยากทานสิ่งที่มันมีประโยชน์เนาะ เมื่อก่อนก็ทานเยอะ ทานแบบไม่ค่อย ได้เลือกเท่าไหร่หรอกเมื่อก่อน ตอนหลังๆมาพออายุมากขึ้น ส่วนหนึ่งที่เรา ชอบเป็นกันก็คือในเรื่องของโรค NCD เนาะ โรคที่เกี่ยวกับพฤติกรรมการกินการทานของผู้บริโภค กินแป้งเยอะกินน้ำตาลเยอะกินมันเยอะมันก็สะสมในเรื่องของพวกไขมัน อุดตันในเส้นเลือด ระบบของการอักเสบ ต่างๆแล้วก็ แม้กระทั่งเรื่อง มะเร็งเรื่องต่างมันก็เป็นสิ่งที่ ทำให้หันมาดูแลใส่ใจสุขภาพมากขึ้นเนาะ เมื่อก่อนกาแฟทานก็จะทานพวกกาแฟ ทีนมัน ที่มัน ตอนหลังมาพอเรา เป็นคน ชอบดื่มกาแฟชอบทานกาแฟ ก็พยายามปรับมาทานกาแฟดำแทน แรกๆก็ ทานยากมากฝืดคอมาก ถ้าใครเคยทานกาแฟ รสชาติหวานมันน่ะ จะเข้าใจในความรู้สึกผมเลย มันกินไม่ได้เลยกาแฟดำแก้วช่วงแรกๆกินไม่ได้เลย แต่เข้าไปในลิ้นในคอเลยแทบจะอ้วกเลยเพราะเราเคยกินรสชาติหวานมันมาโดยตลอด ถ้าสั่งในร้านก็จะเป็นคาปูชิโน่ เป็นหลักเลย ทีนี้พอไปตรวจเนี่ยสุขภาพมัน คอเลสเตอรอลสูงไตรกลีเซอไรด์ก็สูง มันอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอะ กลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสที่จะเป็นโรค เบาหวานไขมันความดันเป็นโรคฮิตแหละ คือพอมันได้ไปถึงจุดนั้นแล้วบางทีมัน ดึงกลับลำบากเนาะ อย่างเบาหวานอย่างเงี้ยพอตรวจเจอว่าเป็นแล้วมันก็ต้องกินยาต่อเนื่องตลอดเวลา พอกินยาเยอะผลกระทบ ก็ ร่างกายก็ไปรับผลกระทบกับการรับยานั่นแหละ ตับเอยทำงานหนักไตทำงานหนัก เป็นโรคหัวใจวายอีกนะพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นผลต่อเนื่องจากการรับยาแต่ถ้าไม่รับก็หนักยิ่งกว่า มันก็เป็นสิ่งที่ถึงบอกว่าพอ ใครไปอยู่ถึงขั้นโคม่าต้องไปรับยาอะไรนี่คือจุดที่อันตรายมากนะ ก็เลยพยายามไปเรียนรู้หาวิธีการว่าทำยังไง เราจะดูแลสุขภาพโดยที่เรา ไม่ต้องไปรับยากินยาประจำนะเห็นบางคนกินยาเป็นกรรม เราก็รู้สึกว่ามัน หดหู่เหมือนกันเนาะ แต่ทีนี้ว่ามันมีวิธีการในการควบคุมคือควบคุมจากเรื่องอาหารการกินดูแลในเรื่องของการออกกำลังกายของเราเนี่ย อะไรที่มันเป็นความอยากของเราแล้วมันทำให้สุขภาพเราแย่จริงๆอ่ะบางทีต้องปรับเปลี่ยนนะพฤติกรรม ผมจะเปลี่ยนหักดิบเลย กาแฟที่กิน กาแฟทีนมันกาแฟหวานมันเนี่ยเปลี่ยนเมนูไปเลย เปลี่ยนแบบหักดิบไม่งั้นเอาไม่อยู่ ตอนนี้สุขภาพก็ดีขึ้น เราจะ50แล้วเรา เรื่องสุขภาพหน้าตา เรื่องความแข็งแรงร่างกายมันก็ยังโอเคอยู่เพราะเราใส่ใจในเรื่องสุขภาพมากขึ้น ใส่ใจในเรื่องของการออกกำลังกายใส่ใจในเรื่องของ การควบคุมเรื่องอารมณ์ความเครียด นี่สำคัญนะช่วงนี้เนี่ย จะมีโอกาสสูงมากที่พวกเราจะ เกิดเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคความเครียด จากสถานการณ์บ้านเมืองสถานการณ์เรื่องโควิด ภาระ ปัญหา หนี้สินครัวเรือนต่างๆพวกนี้สำคัญหมดเลย มันจำเป็นเราต้องใส่ใจ หลายๆคนก็บอกว่า สิ่งที่ดีที่สุดคือการ เรียกว่าการได้สุขภาพที่ดีนะ อันนั้นคือคนที่โชคดีที่สุดเนาะ ดีที่สุดคือการได้โชคในเรื่องของสุขภาพ ที่ดีที่แข็งแรงโดยที่ไม่เป็นโรคเป็นภัยต่างๆไปเที่ยวไหนก็สนุก ไปเที่ยวไหนก็สนุก อันนี้สำคัญเนาะอยากจะเดินอยากจะไปเที่ยวนั่นนี่นั่น สุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุด เงินทองเรื่องที่หลังเลย ต่อให้เรามีทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะมากมายถ้าสุขภาพไม่ได้ สุขภาพย่ำแย่ไปเที่ยวไหนต้องใช้รถเข็น ไปเที่ยวไหนต้องใช้ ท่อสายยางให้น้ำเกลือมันก็ไม่โอเค นะฮะ สุขภาพเนี่ยต้องมาอันดับหนึ่งเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนเดี๋ยวค่อย วันนี้นะ2 ทุ่มเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวจะมีข้อมูลดีๆไปแบ่งปัน2 ทุ่มนะครับเดี๋ยวพบกันครับสวัสดีครับ